สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญเจ้าสัวพยัคฆ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนี่เลยนะครับตัวอย่างเหรียญเนื้อเงินนะครับ ลงยาลายธงชาตินะครับทั้งหน้าหลวงพ่อคมชัดเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปเสืออยู่ด้านหลังนะครับนี่นะครับถ่ายมาจากเหรียญจริงนะครับถ้าใครสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีเฟซผู้สร้างให้นะครับเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับนี่นะครับเป็นตัวอย่างของเหรียญนะครับเจ้าสัวพยัคฆ์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนี่เลยนะครับด้านหลังด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นเสือนะครับด้านหน้าก็จะเป็นนะครับหลวงพ่อเต็มองค์นั่นเองนะครับหลวงพ่อพัฒน์เต็มองค์นั่นเองนะครับนี่อีกเนื้อหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับหน้าหลวงพ่อนะครับคมชัดเลยนะครับเหรียญเสมานะครับรูปทรงสวยงามนะครับด้านหลังก็เป็นเสือคาบดาบแบบนี้เลยนะครับ ก็ต่อไปอีกหนึ่งเนื้อนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงลงยานะครับก็สวยนะครับสวยทุกเนื้อนะครับเพราะว่านะครับพระนะครับ รุ่นใหม่ๆออกมามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนความเข้มขลังนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับเขียนว่าเจ้าสัวพยัคฆ์นั่นเองนะครับอายุวัฒนมงคล100ปีนะครับเนื้อเงินนะครับลงยาหน้ากากทองคำนั่นเองนะครับลงยานะครับสองสีนะครับต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับเจ้าสัวพยัคฆ์อายุวัฒนมงคล100ปีนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญรูปทรงนะครับเป็นทรงเสมานั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างเพียงแค่100ลังเท่านั้นนะครับ100ลังเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับเหรียญสวยนะครับนี่เลยก็แนะนำเลยนะครับเจ้าสัวพยัคฆ์นะครับ ก็นี่นะครับเป็นใบรายการจองนั่นเองนะครับรายการที่5นะครับเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ1ลังรับพระ104องค์นะครับจัดสร้างทั้งหมด100ลังนะครับลุ้นละ300บาทหรือว่าลังละ 30,000 บาทนั่นเองนะครับ300บาทต่อ1ลุ้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถจับจองได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมี Facebook ขึ้นมาให้นะครับสำหรับใครที่สนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็น Facebook ของผู้สร้างเลยนะครับมาดูรายการลุ้นโชคกันนะครับนี่นะครับเป็นใบรายการลุ้นโชคทั้งหมดนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับนี่คือการันตีในลังนะครับสร้าง100ลังนั่นเองนะครับก็คูณเอานะครับสมมติ1ลังนะครับคูณ100ก็จะได้100เหรียญนะครับถ้าเป็น2เหรียญก็2คูณ100ก็จะเป็น200เหรียญนะครับก็สังเกตดูคูณเอานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างไม่เยอะนะครับสังเกตดูแต่ละเนื้อนะครับ แล้วก็แต่ละรายการนะครับ นี่นะครับเป็น Facebook ผู้สร้างนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปแอดเพื่อนแล้วก็พิมพ์ข้อความสอบถามนะครับ ถ้าใครสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ โปรไฟล์ก็ต้องตามนี้นะครับ มีผู้ติดตาม 255 คนนะครับ เข้าร่วมเมื่อพฤศจิกายน 2010 นั่นเองนะครับ โปรไฟล์ก็ต้องตามนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ เกตจังโคราชนั่นเองนะครับสำหรับผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ